หลวงพี่โตตอนที่11ผมเปิดหนังสือไปที่หน้า6เริ่มพิจารณาตัวหนังสือที่โยเยนั้น จากลายมือบวกกับสภาพของมัน หนังสืออายุของคนเขียนน่าจะร่วมร้อยปีมาแล้ว ผมยกสมุดบันทึกนั้นขึ้นมาสูดเบาๆ กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นสนภูเขา หรือกลิ่นพยอมป่าผมก็ไม่แน่ใจนัก แต่อำนาจของมัน ทำให้ผมรู้สึกถึงความลี้ลับที่แอบซ่อนอยู่ ผมอ่านไปช้าๆทีละตัวทีละตัว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็สามารถจดจำได้หมด วันนั้นผมจำได้ดี มันเป็นวันที่13ของการภาวนา วันเดียวกันกับที่พระอาจารย์เจ้าสำนักท่านมาเยี่ยมนั่นเอง 10 โมงกว่า ผมฉันข้าวกับผัดคะน้าน้ำมันหอย พอไม่ให้ท้องว่าง บวกกับกล้วยน้ำว้าอีก2 ลูก เก็บปิ่นโตไปตั้งไว้ที่ระเบียงรอเจ้าป้อมเข้ามาเก็บในช่วงหลังเที่ยง หันไปชงกาแฟให้กับตัวเองแก้วหนึ่ง แล้วออกไปเดินจงกรมต่อที่ใต้ร่มไทร พอให้ระบบย่อยทำงานได้อิสระ เรื่องอาหารนี่ สำคัญสำหรับนักภาวนา การบรรจุลงไปไว้ในท้องมากๆหรืออาหารที่เผ็ดร้อนเกินไป จะทำให้เกิดอาการง่วงนอนตามมา ซึ่งไม่เป็นผลดีนักต่อการเจริญกรรมฐาน การเดินจงกรมก็ไม่มีอะไรมาก แค่รู้การก้าวไปของเท้าแต่ละข้าง อาการที่กายเคลื่อนไหว ทำใจให้สบายสบาย สลัดความคิดทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ออกทิ้งให้หมด สติรู้อยู่ในตัวในกายตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้มันแส่สายออกไปหาอนาคต หรือไปหมกมุ่นอยู่กับอดีตที่ผ่านมา พอมันเผลอไป ลืมสติไป เราก็ค่อยๆประคองมันกลับมาให้อยู่ในกาย อยู่ในอาการเคลื่อนไหวอย่างเดิม มันไปอีกก็ดึงมันกลับมาอีก ไม่ต้องไปขุ่นมัวกับมัน ว่าทำไมมันชอบวิ่งออกไปข้างนอก ทำใจใสๆสบายๆในอริยบทเดิน ส่วนคำภาวนานั้น จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ สำหรับผมไม่ต้องใช้ เพราะเป็นการเดินเพื่อผ่อนคลายอริยบทเท่านั้น บ่ายโมงกว่าๆผมเห็นว่าน่าจะได้เวลาเข้าที่บริกรรมแล้ว จึงจัดแจงส่งน้ำให้เรียบร้อย เมื่อกายสบายใจก็สบายตาม ยกมือถือขึ้นมาปิดเครื่อง แล้วปิดประตูหน้าต่างแต่ไม่ได้ลงกลอนไว้ ผมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ระลึกนึกถึงเจ้าของหนังสือบทบริกรรม เปิดหนังสือไปที่หน้า6แล้ววางไว้บนโต๊ะเตี้ยๆข้างหน้า สำรวมใจให้สงบ เพ่งสายตามองไปที่ตัวหนังสือตัวแรก ความจริงไม่เรียกว่าเพ่ง แค่มองดูธรรมดาก็พอจดจำได้แค่นั้นเอง แล้วหลับตาลงเบาๆนึกถึงภาพของหนังสือตัวนั้นขึ้นใจ พร้อมกับบริกรรมไปเรื่อยๆพอภาพในใจมันเลือนหายไป ก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่ ทำเช่นนี้เรื่อยๆ ไม่นานนัก ตัวหนังสือโยเยทั้ง9คำนั้น ก็ชัดเจนแจ่มแจ๋วอยู่ในใจ ทีนี้ผมใช้วิธีบริกรรมทั้ง9คำไปเลย บริกรรมคำไหนคำนั้นก็ผุดขึ้นในใจ จากช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป จากนั้นเปลี่ยนจากคำหน้ามาเป็นคำหลัง เดินหน้าถอยหลังได้ดังใจหมาย ตัวหนังสือจากเดิมเป็นสีดำโยเย มาถึงตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสีเขียวอ่อนสีเหลืองสีฟ้าสลับกันไปสลับกันมา กระพริบระยิบระยับ เพลิดเพลาเต็มห้อง แสงสว่างในห้องก็ค่อยๆสลัว มืดไปตามลำดับ คราวนี้แสงระยิบระยับจากตัวหนังสือ วุบวับวุบวับราวกับหิ่งห้อยขนาดใหญ่9ตัว ส่องแสงวองแวมวิบวับอยู่ทั่วห้อง จากที่มีหิ่งห้อยหลากสีสัน ตอนนี้พวกมันค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นตัวสีทองปรังทีละตัวทีละตัว แสงสีทองอารามสาดกระจายไปทั่วห้อง อาบไล้วัตถุสิ่งของทุกชิ้น รวมทั้งตัวผมด้วย ก็พลอยเป็นสีทองไปทั้งหมด แล้วหิ่งห้อย9สีทั้ง9ตัวนั้น ก็พลันหายวับ ทั้งห้องก็กลับมืดสนิทดังเดิม ผมกำหนดจิตตามหา ว่ามันพากันไปไหนหมด แต่ก็ไม่พบ ผมจึงปล่อยใจและวางเฉยเสียไม่สนใจไม่ใยดี ตามใจเองอยากหายไปก็หายไป วางใจนิ่งไว้ในความสงบ ฉับพลันนั่นเอง แสงทองก็ค่อยๆระเรื่อขึ้น ที่องค์พระพุทธรูปที่ผมบูชาอยู่ในห้อง แสงสีทองค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วส่องมาเป็นตัวหนังสือสีทองคำแรก ปรากฏอยู่ตรงหน้า เหมือนมีจอภาพอยู่ตรงหน้าผมนี่เอง จากตัวแรก แล้วก็เริ่มมีตัวที่สองมาเรื่อยๆ จนครบ9ตัว ลอยสว่างสุกโรอยู่ตรงหน้า ผมกำหนดจิตถามไปว่าแปลว่าอะไร แล้วผมก็รู้ขึ้นมาในใจว่า มันเป็นภาษากะเหรี่ยง จากนั้นตัวหนังสือไทย ที่โยเยนั้น ก็ค่อยๆกลายเป็นตัวหนังสือบาลีว่าณก่อนเป็นตัวแรก จากนั้นจึงปรากฏครบทั้ง9ตัวตามลำดับ คือนโมพุทธายะนะมะพะทะ ตอนนี้สีทองอารามฉาบไหลไปทั่วห้องอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เจิดจ้าขึ้นกว่าครั้งก่อน และค่อยๆเลือนหายไปทีละตัวทีละตัว ห้องทั้งห้องมืดสนิทอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้กำหนดจิตตามดู ตามรู้ตามเห็น ปล่อยให้มันเป็นไปเองตามธรรมชาติ ไม่นานนัก ตัวนะคำแรกก็สว่างตรงจุดเดิม คราวนี้เป็นประกายใสเหมือนแก้ว จากนั้นอีก8ตัวที่เหลือก็ค่อยๆทยอยกันปรากฏขึ้นจนครบ แสงระยิบระยับแพรวๆราวกับเกล็ดเพชรสาดกระจายไปทั่วห้อง เหมือนกับคราวก่อนๆ เพียงแต่ว่าครั้งนี้ มันสดใสพร่างตา ราวกับทั้งห้องประดับประดาไปด้วยเพชรนับพันเม็ดหมื่นเม็ด และตัวหนังสือทั้ง9ตัว ก็ค่อยๆรวมตัวกันเป็นก้อนกลมก้อนหนึ่ง สว่างเหลืองนวลตา จากแสงนวลตา มันก็ค่อยๆสุกใสทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งกลายเป็นดวงสว่างลุกโล่อยู่ท่ามกลางห้อง แสงสว่างที่ว่านี้มันสว่างกลางวันสักร้อยเท่า แต่เป็นแสงสว่างที่ไม่แสบตา ไม่ระเคือง ไม่มีความร้อน ตอนนี้เป็นความปิติสุข ความอิ่มเอิบสุขใจไม่ปรากฏให้เห็นในใจแม้แต่น้อยนิด แล้วความรู้สึกทั้งมวลของผม ก็เหมือนกับถูกดูดเข้าไปในหลุมดำณเวลานั้น เหมือนกาลเวลามันดับสูญทุกสรรพสิ่ง รวมทั้งร่างกายของผมด้วย ทุกความรู้สึกก็พลอยหายวับไปสิ้น เหลืออยู่แต่ความรู้สึกที่สว่างโล่ขาวนวล สุขโพรงอยู่ตรงหน้า เป็นหนึ่งเป็นเอกคตารมณ์ แน่วแน่แช่อยู่อย่างนั้น ผมค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมาทีละน้อย เริ่มจากรับรู้ได้ถึงความสุข ความอิ่มใจ ที่มันอาบเอิบไปทั่วร่างกาย จากนั้นก็มีอาการขนลุกซู่ และความรู้สึกรับรู้นึกคิดต่างๆ ก็ตามมาในขณะนั้น ในขณะที่ผมค่อยๆคลายออกจากสมาธิทีละน้อย มีแสงตะวันส่องลอดแง้มเข้ามาทางหน้าต่าง เข้ามาพอบอกให้รู้ว่าเป็นเวลากลางวัน ความรู้สึกของร่างกายปลอดโปร่ง ไม่มีอาการปวดเมื่อยแต่อย่างใด ขณะที่ผมกำลังจะขยับตัวออกจากท่านั่งขัดสมาธิ สายตาก็เหลือไปเห็นสมุดบันทึกเล่มนั้น ค่อยๆเปิดไปทีละหน้าทีละหน้า เปิดทีละแผ่นอย่างช้าๆได้เอง โดยที่ไม่มีใครไปแตะต้อง แต่ละแผ่นที่เปิดออกไป ผมรับรู้และมองเห็นภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันราวกับว่าจอหนัง แต่ละแผ่นบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นภาษากะเหรี่ยง โดยผ่านพ่อเฒ่าร่างผอมกองแก๊ง ผมงอขาว มีผ้าสีมอซอโพกหัวไว้คนหนึ่ง แกแนะนำตัว ชื่อพือกะซอ ผมก็นึกแปลกใจในตอนหลังว่า ผมสามารถฟังภาษากะเหรี่ยงได้ยังไง ทั้งๆที่ผมไม่เคยเรียนมาก่อน แผ่นสุดท้ายที่เปิดออกมา เป็นเรื่องราวของพระอาจารย์ตังโขในวัยหนุ่มน้อย แบกกลดสะพายบาตรเดินท่อมๆอยู่ที่กลางป่าใหญ่ ภาพผ่านไปเป็นฉากๆตั้งแต่การประลองกำลังการทางจิต ทางยาสั่งอาถรรพ์สายเวทมนต์ดำของปู่พือกะซอหมอผีชาวกะเหรี่ยง กับพุทธคุณ เวทวิทยาสายขาวของพระหนุ่มน้อยที่ชื่อตังโขจากแดนอีสานเหนือ เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที ศาสตร์ลึกลับแห่งชาวกะเหรี่ยงที่บันทึกไว้ ในแผ่นผ้าที่เหลืออีก3 แผ่น ก็ถูกผมซึมซับเรียนรู้ไว้จนหมดสิ้น อย่างน่าประหลาดใจ ก่อนที่ร่างของปู่พือกระชอจะค่อยๆจางหายไป ผมหลับตาอีกครั้ง สำรวมใจทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นจนจบอีกรอบ ทุกสิ่งทุกอย่างแจ่มชัดขึ้นไม่ได้ติดขัด จิตใจเบิกบานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จิตใจมีความแช่มชื่นอ่อนโยน ความแค้นอาฆาตต่างๆที่เคยมี ก็ไม่มีร่องรอยหลงเหลือให้เห็น ผมลุกขึ้นนั่งคุกเข่ากราบพระพุทธรูปตรงหน้า แผ่เมตตาให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ ตลอดจนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายตามปกติ แล้วจึงลุกออกมาจากห้อง เห็นปิ่นโตที่เจ้าป้อมวางไว้ นี่มันคงเห็นเราไม่ออกจากห้องเลย เลยไม่รอประเคน คงแวบกลับไปเล่นที่ไหนเสียแล้ว โอ้ย ผมนึกว่าอาจารย์ตายเสียแล้วเสียงใสๆของเจ้าป้อมดังออกมาจากกุฏิ ผมมานั่งรออาจารย์ตั้งแต่9 โมง ผมนี่หลับไป 3-4 ตื่นแล้ว เจ้าป้อมบ่นกระง่อนกระแง่น เหรอ ผมรับคำสั้นๆไม่สนใจมัน กำลังว่าจะออกไปส่งน้ำ เลยให้มันมาประเคนปิ่นโต แต่เห็นมันหิ้วปิ่นโตไปแล้ว ทำท่าจะเดินกลับข้างในวัด จะเอาไปไหนอีกล่ะ ผมถามเจ้าป้อมแบบงงๆ เจ้าป้อมหันมามองหน้าผมนิ่งแบบสงสัยเหมือนกัน อาจารย์ยังจะฉันอีกเหรอครับ นี่มันเลยเพลมาตั้งนานแล้ว เอ้าเหรอ อาจารย์บ่หิวติครับ อาจารย์ไม่ฉันข้าวมาตั้ง3 วันแล้ว ผมมายามใดก็เห็นอาจารย์นั่งหลับตาผมเลยบอกกล้าเอิ้น เณรป้อมพูดเสร็จก็ทำท่าจะเดินออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เอ็งพูดอะไรนะ เอ้า ผมถามว่า อาจารย์บ่ฉันข้าวตั้ง3 วันบ่หิวน้ำหิวข้าวเลยตี้ ฮึ3 วันเนี่ยนะ คราวนี้ผมรู้สึกตกใจ รีบเข้ากุฏิหยิบมือถือมาเปิดเครื่อง เฮ้ย นี่อาจารย์นั่งหลับอยู่ถึง3 วันเลยเหรอเนี่ยเจ้าป้อม ผมหันไปถามเณรป้อมแบบตื่นๆงงๆก็แง่ละครับผมย่องมาดูตอนไหนก็เห็นแต่อาจารย์นั่งหลับตาอยู่ ไผจะกล้าเอื้อนล่ะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสแกก็ห้ามไว้ด้วย เณรป้อมรายงาน3 วัน นี่แสดงว่า3 วันเต็มๆเลยหรือนี่ ที่เรานั่งสมาธิ ผมนึกอย่างฉงนและประหลาดใจและก็ตื่นเต้น อาการปีติใจมันเกิดขึ้นมาอีก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว รู้สึกอัศจรรย์ใจในธรรมะของพระพุทธองค์ นึกย้อนกลับไประลึกถึงช่วงเวลานั้นแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแค่แป๊บเดียวเองไม่น่าจะถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไป ความรู้สึกตื่นตาตื่นใจในเรื่องของสมาธิ มันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจ รู้สึกถึงอาการที่หัวใจพองโต อาจหาญแกล้วกล้า มั่นใจขึ้นมาอย่างมาก ผมส่งน้ำเสร็จกำลังเตรียมตัวจะเข้าไปกราบพระอาจารย์ เจ้าป้อมก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับยื่นซองขาวอย่างน่าตื่นตระหนกเข้ามาให้ อะไร ผมถามสั้นๆ พลางรับซองสีขาวนั้นมาเปิดออกดู เฮ้ย ผมร้องอุทานอย่างตกใจ นี่มันเงินค่าอะไรเนี่ย น้องเนน โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ผมมองดูแบงค์ม่วงๆ ที่มันอัดแน่นจนซองโป่งแทบขาด คำว่าอะไรของใคร ผมถามย้ำอีก เจ้าพ่อมกระเถิบเข้ามาใกล้ๆ แล้วพูดเบาๆ คราวนี้ผมอุทานดังกว่าเก่า เฮ้ย จริงดิ เนนป้อมเล่าเรื่องของตาขำถูกลอตเตอรี่ให้ฟัง ผมยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะเรื่องอำเพื่อนๆนี่ เจ้าป้อมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในวัด จริงๆ มันพยักหน้างึกๆ หนักแน่นยืนยันคำพูดของมัน โอ้ ตอนนี้นะอาจารย์ ดังไปทั่วอำเภอแล้ว อีกสักแป๊บ อาจารย์คอยดูเถอะ จริง ดังเจ้าป้อมมันว่า เสียงดังจอกแจกของโยมป้าโยมน้าที่มาคอยช่วยงานอยู่ในวัดเป็นประจำ กำลังเดินคุยกันมาทางนี้ คงจะเป็นเพราะเจ้าป้อมตัวแสบนี่เอง ที่ไปบอกเขาว่าผมออกจากกรรมฐานแล้ว ผมทำหน้าเลิกลัก เรื่องเดียวนั่นแหละครับอาจารย์ เจ้าป้อมพูดแล้วก็หัวเราะ เรื่องอะไร ผมถามแล้วก็หันไปทางป่าไทรด้านหน้ากุฏิ เสียงเข้ามาใกล้ จะเรื่องอะไรล่ะ ก็หวยนั่นแหละ เนนป้อมก็หัวเราะ อาจารย์กลับเข้ากุฏิไปเลยครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง ผมเรียบแวบเข้ากุฏิตามคำแนะนำของเสนาธิการป้อม หลวงพี่แกไม่สบายพอดีนะจ๊ะโยมป้า ผมได้ยินเสียงเข้มๆ ท่าทีจริงจังของเจ้าป้อม ดังแว่วเข้ามา ผมเลยแกล้งไอโขกๆ 2-3 ครั้ง เพื่อให้สมจริงสักหน่อย ว่าเสียดายจัง ผมได้ยินหลายคนอุทาน จากนั้นก็มีเสียงกระซิบกระซาบกัน ระหว่างเจ้าป้อมกับโยมป้า โยมนาพวกนั้น ผมฟังไม่ได้สับ ว่าพวกเขาคุยกันเรื่องอะไร แต่สักพัก ก็ได้ยินเสียงโยมป้าเหล่านั้น พากันส่งเสียง สาธุ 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 พร้อมๆกัน เอ็งคุยอะไรกับพวกโยมหือ ผมถามเจ้าป้อมหลังจากที่พวกโยมเหล่านั้น พากันกลับไปหมดแล้ว เปล่า ผมแค่ใบ้หวยให้เขาน่ะ ฮ่าฮ่า เวรละ เจ้าป้อมแกนี่มันทะลึ่งแท้ๆ ดวงคนมันจะรุ่ง ถึงเวลาผลแห่งบุญส่งผล ช้างก็ฉุดไม่อยู่ เทวดาก็ห้ามไม่ได้ บ่ายวันนั้น สามเณรเวียงใสหรือเจ้าต้า กึ่งเดินกึ่งวิ่งกระหืดกระหอบ หิ้วถุงน้ำแข็ง หิ้วถุงเป๊ปซี่เข้ามา เอ้า หมาไล่ฟัดมาเหรอ ผมกำลังฉุนที่ใช้มันไปซื้อของตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว มันเพิ่งจะโผล่หน้ามา เอ็งไปซื้อถึงโคราชเหรอ น้ำแข็งแค่นี้ เจ้าป้อมวางถุงน้ำแข็งโครมลงบนโต๊ะ กระโดดเข้ามากอดผมแน่น หลวงพี่หลวงพี่ ขอกอดทีละกัน เจ้าต้าจับแขนผมเขย่าอย่างดีใจจนลืมตัว เรียกผมเป็นหลวงพี่ อะไรของเองคองแกกคองแกด ผมถาม แล้วชี้ไปที่ถุงน้ำแข็งบนโต๊ะ มันรีบหันไปเทน้ำแข็งใส่กระติก แล้วยกมาประเคนพร้อมทั้งเป๊ปซี่ อาจารย์เปิดโทรศัพท์ดูในเพจสมาคมนักเรียนบาลี แล้วรู้เรื่องจึงอยากจะยกเป๊ปซี่นั้นขึ้นซด โดยไม่สนใจมัน คิดในใจว่ามันจะมาแผนไหนอีกวันนี้ น่าเปิดดูเลย เจ้าต้าขยันขยอ ผมเปิดมือถือไปกดที่เพจชมรมนักเรียนบาลี ช่องประกาศผลสอบนักเรียนบาลีปีนี้ ก็ขึ้นโชว์หน้าจอผม ไล่ชื่อสำนักไปตามลำดับ แล้วชื่อของผมก็โชว์หราเด่นเป็นสง่า ผมรู้สึกขนลุกซู่ ดีใจยังบอกไม่ถูก ชัยโยผมตะโกนไปก้องป่าไซ ครับปีนั้นหลวงพี่ติ่งเจ้าต้าผมและสามเณรอีก 2-3 รูปสอบผ่านบาลีชั้นประโยค2รอบแรกกันทุกองค์ไม่มีใครติดรอติดซ่อมให้เสียเวลา มันไม่มีอะไรสุขใจไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับนักเรียนบาลี ในบ่ายวันนั้นผมหลวงพี่ดิ่งเนนต้าและน้องเนนในวัดอีก 2-3 องค์ ชนแก้วน้ำอัดลม ฉลองกันจนเต็มคราบ มารบ่มีบารมีบ่เกิด บนถนนแห่งชีวิตมีใช่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป อุปสรรคขวากหนามย่อมเกิดขึ้นได้ในทุกนาที เพื่อทดสอบจิตใจของเรา ว่าเราจะลุยมันต่อไปข้างหน้าหรือว่าจะหยุดคุกเข่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาของเรา หรือจะรามือต่ออุปสรรค ที่ยืนทะมึนขวางหน้าเราอยู่บนถนนแห่งชีวิต การก่อสร้างกุฏิหลังใหม่จากศรัทธาญาติโยมขำ และญาติถูกกันสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจ กุฏิน็อกดาวน์หลังเล็กๆรูปทรงทันสมัยแบบโมเดิร์น ถูกออกแบบโดยหลวงพี่ดิ่ง และสร้างเสร็จภายในอาทิตย์กว่าๆแค่นั้นเอง คงเพราะเรื่องราวเกี่ยวกับกุฏิหลังใหม่นี้มันเกี่ยวข้องกับผม ท่านเจ้าสำนักจึงกำหนดให้ผมเป็นองค์กล่าว สัมโมทนียคถา หรือการพูดอนุโมทนาบุญให้เจ้าภาพ เพื่อให้อาจหารรื่นเริงในทาน องค์ที่สองต่อจากท่านเจ้าสำนัก ในวันที่ตาขำจะนำผ้าป่ามาทอด ทำบุญถวายกุฏิและถวายทุนสำหรับการศึกษาเล่าเรียนของสามเณรอีกด้วย เรียกว่าตาขำแกจัดใหญ่จัดหนักเลยทีเดียว เช้าตรู่ของวันทอดพระป่าและการถวายกุฏิ พวกญาติโยมจากในหมู่บ้าน ออกมาช่วยกันตัดเตรียมสถานที่และเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงแขก พวกเราพระเณรก็เป็นอีกแรงหนึ่งช่วยกัน ขนโต๊ะขนเต็นท์ออกมากางเพื่อเตรียมสถานที่ 10 โมงเช้าผมและเพื่อนภิกษุสามเณรในวัดขึ้นศาลาพร้อมหน้าพร้อมตากัน นั่งบนอาสนะสงฆ์ เรียงแถวกันเป็นระเบียบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเพื่อรอทางเจ้าภาพและมัคคทายก จะมาทำพิธีถวายพระป่า เสียงกลองยาวชิงฉับเสียงแห่โห่ของคณะพระป่า ดังอึกทึกไปทั่ววัด ผู้คนที่มาจากบ้านโคกเต็งบ้านของคณะเจ้าภาพ และชาวบ้านญาติโยมที่นี่ พากันเข้ามานั่งจนเกือบเต็มศาลาการประเรียน ผมดึงกระดาษสคริปต์ออกมาอ่านทบทวนบทข้อความที่จะพูด กะว่าจะไม่ให้ตกหล่น หรือเสียหน้าพระอาจารย์เจ้าสำนักเลยทีเดียว ที่ประตูทางเข้าศาลา คณะเจ้าภาพ กำลังอุ้มต้นพระป่าเข้ามา มีลุงแก่ๆคนหนึ่งเป็นคนถือพุ่มพระป่าที่เสียบด้วยแบงค์ต่างๆนำเข้ามาเป็นคนแรก ตามด้วยผู้คนอีกหลายคน ไม่รู้ใครเป็นใคร ทั้งต้นกล้วยต้นอ้อย ตาลายไปหมด ผมเหลือบสายตาดูนิดหนึ่ง ก่อนจะกลับมาให้ความสนใจกับสคริปต์ในมือต่อ เสียงมัคคทายกจากลำโพงดังขึ้น เสียงจอกแจกพูดคุยต่างๆค่อยๆจะเงียบลง หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคนพร้อมแล้ว ลุงเปี่ยมมัคคทายกวัด ก็เริ่มพากันกล่าวคำอาราธนาศีล ผมละสายตาจากสคริปต์เคลื่อนสายตาไล่มองญาติโยมไปเรื่อยๆ ผมมองลุงเปี่ยมแล้วก็อมยิ้มขึ้นมาทันที ลุงเปี่ยมแกเป็นพ่อม่าย ป้าผายเมียของแกตัดช่องน้อยเฉพาะตัวหนีไปสวรรค์มา 4-5 ปีแล้ว ปล่อยให้ลุงเปี่ยมแกเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว แต่ลุงเปี่ยมหัวแกเถิกนิดๆวันนี้แกทาน้ำมันที่ผมของแกจนเงาวับ แล้วปัดมาปกกระหม่อมของแกไว้ แถมยังแต่งตัวเสนียบเลย จะไม่ให้ผมอมยิ้มได้ยังไง สงสัยจะเห็นคุณป้าสาวๆมาจากบ้านโคกเต่งเดียวละมั้ง จึงแต่งตัวเนียบสักขนาดนี้ จากนั้นลุงเปี่ยมมัคคทายก ผมเหลือบไปทางกลุ่มเจ้าภาพ ตอนนั้นผมไม่รู้จักหรอกว่าใครเป็นใคร เพราะไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน รู้แต่ว่าเป็นพ่อแม่และญาติพี่น้องของโยมมะลิเท่านั้น ผมก็เลยส่ายสายตาไปเรื่อยๆคนนั้นทีคนนี้ทีแต่เอ๊ะ ผมชักสายตากลับ ใจหายวูบ คนที่นั่งอยู่ท่ามกลางกลุ่มเจ้าภาพนั้น กระดาษสคริปต์หลุดออกจากมือผมอย่างไม่รู้ตัว หัวใจผมเต้นตูมตาม โยมมะลิโยมมะลิ ก็มาด้วยหรือนี่ ผมนึกประหลาดใจ แม้จะขยี้ตาแล้วก็ตาม โยมมะลิก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น เธอหันไปคุยกับคนนั้นคนนี้เหมือนกับมนุษย์ปกติ มองดูไม่เหมือนผีไม่เหมือนวิญญาณเอาเลย แถมยังดูสาวและสวยกว่าโยมมะลิเป็นกอง ผมยาวสลวยมีน้ำหนักของเธอปล่อยลงมาเคลียบ่า นานๆเธอจะรวบมันไว้ข้างหลัง ใบหน้าขาวบวกกับกิริยาที่เป็นสาวมั่น ทำเอาผมไม่ได้ละสายตาไปไหนเลย ตอนแรกผมก็แค่ตกใจ คิดว่าเป็นโยมมะลิ แต่พอพิจารณาแล้ว คิดว่าไม่ใช่แน่เพราะเธอคนนี้ อายุอ่อนกว่าโยมมะลิหลายปีอยู่ แต่ทำไมเคราะห์โขงหน้าช่างละไม้คล้ายคลึงกันเหลือเกิน จนหลวงพี่ติ่งที่นั่งถัดจากผม เอื้อมมือมาสะกิดขา ผมจึงรู้สึกตัว นึกเสียใจที่ไม่สำรวมหูสำรวมตา ผมหันไปมองคนสะกิด เห็นหลวงพี่ดิ่งอมยิ้มนิดๆในขณะที่ผมรู้สึกว่าใบหน้าตัวเองมันร้อนวูบวาบ หายใจติดๆขัดๆยังไงไม่รู้ ผมพยายามอ่านสคริปต์อีกครั้งแต่มันก็อดเหลือบตาไปทางนั้นไม่ได้ คราวนี้เป็นเรื่องเลยเพราะผู้หญิงอีกคนที่นั่งติดกัน ลักษณะดูแล้วน่าจะเป็นพี่สาวของเธอ ซึ่งผมมารู้ตอนหลังว่า เป็นพี่สาวของโยมมะลิ กำลังซุบซิบที่ข้างหูแล้วบุ้ยปากมาทางผมพอดี คงจะประมาณว่าพระองค์นี้แหละที่เป็นต้นเรื่องให้เกิดพระป่ากองนี้ขึ้น มันเป็นจังหวะเดียวกับที่ผมเหลือบสายตาไปทางนั้นพอดี เธอสบตาผมนิ่งไม่หลบ ผมหายใจวูบ สมณสัญญาเตือนผมว่า ผมกำลังทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร จึงรีบทำเป็นแฉไฉมองไปทางอื่นเสีย แต่ในใจผมมันเต้นตึกๆยังไงก็ไม่รู้ หลวงพี่ดิ่งก็ยังสะกิดขาผมยิกๆไม่หยุด ไอ้ผมก็กลัวจะเกิดพิรุธ นึกอยากจะเอากระดาษสคริปต์ในมือฟาดให้สักเพี้ย พิธีการถวายพระป่าและถวายกุฏิแล้วเสร็จ พระอาจารย์ใหญ่เจ้าสำนักกล่าวสัมโมทนียกถาเกริ่นนำเล็กน้อย พอให้ญาติโยมรู้ที่มาที่ไป ที่มาของเรื่องบุญในวันนี้ แล้วท่านก็จบเอาแบบดื้อๆ ตอนนี้เองที่ผมเริ่มรู้ตัวว่าเสียท่าพระอาจารย์แล้ว ผมเห็นคนหนุ่มๆ ช่วยกันยกธรรมาสน์หวายออกมาตั้งตรงหน้าเจ้าภาพ แล้วท่านพระอาจารย์ก็ประกาศสมัยว่า ผมจะขึ้นเทศนาเพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพ โถโถโถพระอาจารย์เปลี่ยนแผนก็ไม่บอก ผมนึกโมโหนิดๆก็การเทศเพื่อฉลองพระป่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่เลย สำหรับมือใหม่เอี่ยมอย่างผม การเทศนั้นต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม และใช้เวลาอย่างน้อยก็ครึ่งครึ่งชั่วโมง แต่เรื่องการกล่าวสัมโม นี่แค่พูดอะไรกับญาติโยมเจ้าภาพนิดๆหน่อยๆ5 นาทีก็จบได้แล้ว ในตอนนั้น ผมก็ลืมเธอคนที่หน้าเหมือนโยมมะลิเสียสนิท เพราะมัวแต่กังวลคิดหาเรื่องที่จะมาเทศให้โยมฟัง แต่เอาเถอะเอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก้าวขึ้นธรรมาสน์ด้วยความมั่นใจ เรื่องที่เทศออกมานั้นเอามาจากหนังสือที่เรียนอยู่ทุกวันนั่นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเรียนและท่องกันได้จนขึ้นใจอยู่แล้ว ตั้งนะโมเสร็จ ผมก็ขึ้นคาถาธรรมบทที่นำจากพระไตรปิฎกว่า สัพเพสัตตามริสันติ มรณันตังหิชีวิตัง ยถากัมมังคมิสันติ ปุญญาปาปะ พลูปคา นิรยัง ปากัมมันตา ปุญญกัมมาจะสุขติง ตัสมะ กริยะ กัลยาณัง นิจยัง สัปปรายิกัง ปุญญานิ ปรโรกัสมิง ปฏิฐาโหนติ ปานินันติ สัตว์ทั้งปวงจักตายเพราะชีวิตความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งปวงจักไปตามกรรมเข้าถึงผลบุญและบาป คือผู้ทำบาปจักไปนรก ส่วนผู้ทำบุญจักไปสวรรค์เพราะฉะนั้น บุคคลทำกรรมดี สะสมไว้เป็นสมบัติในโลกหน้า เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ผมกล่าวคาถาพร้อมกับคำแปลเสร็จ ยังไม่ทันจะได้อธิบายใจความหรือเนื้อหาให้ละเอียด ตาเจ้ากรรมมันเหลือบไปทางนั้นอีก แบบไม่ได้ตั้งใจ จะบังเอิญหรือไม่บังเอิญ ก็สุดที่จะเดา เธอคนนั้นกำลังจ้องเป้งมาที่ผมพอดี ดวงตาดำขลังคู่นั้น และมุมปากที่ยิ้มน้อยๆเหมือนกับมีพลังงานบางอย่าง สามารถดูดเอาความมั่นอกมั่นใจ ที่ผมเคยมีเต็มเปี่ยม ให้สูญสลายหายไปในพริบตา